สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องน้องบัวหองเชียงตุงนะคะ คือเมื่อวานน้องยังไม่ได้รีวิวที่ห้องพักเลยนะคะ วันนี้น้องบัวหองก็ ตื่นเช้ามาทานข้าวทานอะไรเสร็จแล้วเนาะคือแต่งตัวแต่งอะไรเสร็จแล้วนะคะ คือตอนนี้กำลังหารถแก๊ปที่ที่จะพาเราเที่ยวอยู่นะคะ แต่ว่าห้องพักน้องยังไม่ได้รีวิวเนาะน้องจะมารีวิว ที่เราพักกันก่อนนะคะพี่ทุกคน ค่ะตอนนี้นะคะก็มาดูห้องพักเราเนาะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะพี่ก็คือแถวๆนี้บ้านจะเป็นแบบนี้หมดเลยนะคะ ตอนที่เดินมาไปดูคลิปพี่ใหม่หรือว่าหอมหนุ่มเนาะที่เขาถ่ายอ่ะ หมานี่เห่าเห่า เห่าเราเยอะมากเลยนะคะ กว่าที่จะเดินผ่านมาได้เนาะ เนี่ยก็ห้องเช่านะคะ ก็จะ ประมาณนี้คือเราเช่าอยู่ห้องห้องหนึ่งนะคะ คือก็ไม่แน่ใจว่า อยู่ได้ทั้งหมดหรือว่าไงไม่ไม่ใช่เนาะคือแค่ห้องเดียวนะคะ คือเขาทำให้เช่าอยู่แล้วอย่างนี้เนาะก็ คือพี่ๆเขาจัดการอ่ะน้องก็ไม่ค่อยรู้ความละเอียดเท่าไหร่นะคะ ก็จะมารีวิวให้พี่ๆทุกท่านได้ดูกันเนาะคืออ่าพี่เขาจะมีแบบจักรยานให้เราขับไปซื้อของหรือว่าอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ นี่เลยอันเดี๋ยวเรามาดู อ่าในในห้องนะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ข้างในเนาะก็จะมีแบบโซฟาอะไรแบบเนี้ย แบบต้อนรับแขกหรือว่าอะไรอย่างนี้เนาะคือแบบอ่าเงียบสงบอยู่นะคะพี่ทุกคนมันไม่มีอะไรรบกวนนะคะ นี่ ห้องก็จะประมาณนี้แต่ว่าห้องของเราเนี่ยจะขึ้นไปข้างบนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอ่าเขากำลังทำอะไรกันอยู่เนาะ นี่นะคะห้องขึ้นข้างบนข้างบนก็คือจะมีเตียงสองชั้นแบบเนี้ย อันนี้ที่น้องของไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะคะ เตียงแบบเนี้ยมีสองชั้นข้างบนอันหนึ่งข้างล่างอันหนึ่งอย่างเงี้ยขึ้นไปยังไง อ่าคือห้องอื่นเราจะไม่เข้าไปเนาะเพราะว่าอืมเราเราเช่าแค่ห้องนี้นะคะเพราะว่า มีไม่กี่คน ห้าคนนะคะ ที่เช่าด้วยกันนี่ เฮ้ย จะไปไหนยัง อ่า อ่าเดี๋ยวเราเข้าไปดูในห้องน้ำก่อนนะคะ ห้องน้ำก็คือแบบอย่างหรูเลยอย่างกับห้อง ห้องนอนหนึ่งห้องเลยนะคะ คือแบบกว้างมากนะคะก็จะมีซักโครกมีอะไรต่างๆเนาะ ที่อาบน้ำนะคะนี่ เป็นยังไงบ้างเมื่อคืนนอนหลับไหม หลับ
สนิทเลย
สนิทเลยในตาลำไหมเนี่ย โดนพี่เขาหลอกผี <laughs> ตาลำไหมเนี่ย นี่นะคะก็คือจะมีอ่ะกระจกนะคะกระจกแบบนี้เลยคือนอนห้องรวมเนาะคือห้าห้าห้าคนนะคะ ก็นอนด้วยกันหมดเลยมาห้าคนก็คือนอนห้าคนนะคะ เสื้อผ้าก็จะรกหน่อยนะคะ เพราะว่ารื้อของอะไรเสร็จ เลย ไม่ซึ้งค่ะร้อนผีหลอกไหมคะเมื่อวาน
ผมครับ
ไม่ซึ้งค่ะร้อนผีหลอกไหมคะ
เป็นเป็นคนเป็นคนบอกเขาเองนะไม่มาดู เป็นคนไปหลอกเขาเอง
ไม่ใช่ เอาสลอนทั้งคืนเลยพี่
ไม่หลอกเลยอะเป็นคนหลอกอะ
แกล้งชอบแกล้งอ่ะ
ก็นี่ไงคนนี้เป็นคนเติมคนเริ่มก่อนอ่ะพี่ก็เลยเสริมไปนิดนึง
เออ เสริมไปนิดนึงเอาสักกลัวกลัวไปหมดเลย
เออแรก แรกๆพี่ว่าจะไม่คุยเรื่องพวกนี้ละแล้วก็บรรยากาศมันพาใจไปแล้วตอนนั้นเป็นตี
ใช่
รู้แล้วนะ
หนึ่งกว่าแล้วเนาะ
มันมันแบบเงียบๆเลยไง
แต่เป็นที่เล่าอ่ะไม่เคยเล่าไง
ตีหนึ่งกว่าเกือบตีสองแล้ว
ใช่
เออก็เลยเออเราเรื่องสนุกสนุกกันดีกว่านะ
ใช่
มันไม่สนุกแล้วนะกลัวเลยนะ
ค่ะ <laughs> อันนี้คือเราเราประหยัดใช่ไหมเนี่ยมันมันรวมกันห้าคนอย่างนี้
ใช่ประหยัดเพราะว่า
คือห้องห้องเท่าไหร่นะคะพี่
ค่าห้องนี่พันสองเนาะ
พัน
ถ้า
ใช่คนละสี่ร้อย
อ๋อ
ถ้า
ห้องละ
ห้องละพันสอง
ห้องละพันสองก็เขาไม่นับเป็นคนไงเขานับเป็นห้องอะ
พันสอง
อ๋อห้องเป็นห้องถ้าปกติเราจะเอาสามห้องใช่ไหมอันนี้
ห้องหนึ่ง
ใช่ใช่
คือเราห้องรวมกันเลยเงี้ย
คือประหยัดตังค์นิดนึงใช่ไหม
อ่าประหยัดตังค์ประหยัดตังค์นิดนึง
ตังค์จะหมดแล้วเดี๋ยวไม่มีตังค์กลับบ้าน
ใช่เพราะเรามาหลายวันแล้วเนาะเหลือโปรแก่รมเที่ยวไม่กี่วันแล้วก็จะกลับแล้ว
ใช ค่ะ ใช่ค่ะ
ตังค์ก็จะหมดแล้ว
ค่ะ
หมดแล้วล่ะ
ถือว่าไม่ไม่อยากกลับก็ต้องได้กลับ
บอกว่าเที่ยวจนตังค์จะหมดเลยเลยต้อง
ใช่
ใช
นอนห้องรวม่กันแล้ว
จะนอนนอนวัดแล้ว
เอ้ยสุดท้าย
อีกอีกหน่อยถ้าตังค์หมดก็ไปนอนวัดแล้วนะไปขอข้าวพระกิน ไปขอข้าวหลวงพ่อกินขอข้าวก้นบาทหน่อยครับเลย
เขามีเต็นท์ให้อ่ะมีเต็นท์ให้ว่ะ
ฮะ
ไปนอนไม่มีเต็นท์ให้
มีเต็นท์เหรอมีเต็นท์
อืม เต็นท์
เต็นท์เต็นท์
เต็นท์
อ๋อ
อ๋อมีเต็นท์
อ่า
เออนอนเหมือนปิกนิกอ่ะ
อ่าเราเป็นนี้เหรออืม
อ่าใช่
ถ้าถ้าตังค์หมดก็ต้องไปต้องไล่ไปนอนจริงอ่ะ
ใช่คือเขามาฝากแล้ว
ใช่
<laughs> ช่วยช่วยอะไรไม่ได้ต้องไปนอนแล้วนะ
อืม เราเวลาต้องไปน่ะไปขอข้าวก้นบาทกิน
ค่ะ
ขนมว่างเนาะ
ค่ะ
โอเคเตรียมพร้อมหรือยังเราจะไปเที่ยวที่ไปเที่ยวไหนกัน
พร้อมแล้วค่ะ
เดี๋ยว
อยุธยา
ไปให้
นี่
โอเค
พี่ฝนเขาเยอะรถ
ค่ะ อ่าก็คือที่ห้องนอนของเรานะคะ คือจะมีห้าเตียงเขาจะแยกไว้เป็นที่ๆเลยนะคะ เมื่อวานน้องไม่ได้ถ่ายเนาะแต่อ่าน่าจะมีคลิปพี่ใหม่แล้วก็น้องความหนุ่มนะคะ เมื่อวานเนี้ยที่เห็นเขาแบบจะแยกแยกไว้แบบเป็นเป็น <laughs> เป็นที่ๆเลยเนาะแต่ว่าตอนนี้คือย้ายไปติดกันหมดแล้ว
ขาดความอุ่นใช่ไหม
เพราะว่านอนคนเดียวมาหลายวันแล้ว
น้องน้องบัวหอมขาดความอุ่นหรือเปล่าก็เลยย้ายมาติดเขาเนี่ย
<laughs>
เราคนเดียวขาดความอุ่นไงก็เลยย้ายมาติดเขาเนี่ย
เฮ้ยนั่นไงมาไม่มาเป็นคู่นี่นะ
ก็นั่นแหละ นี่ตอนตอนแรกอ่ะมันจะห่างกันนะคะ แต่ว่า เมื่อวานลนพี่นนท์แล้วก็หอมหนุ่มเล่าเรื่องผีเยอะร้อนก็เลยย้ายเตียงขยับไปติดกันหมดเลยนะ
ไล่
อันนี้ไม่ได้หลอกนะกลัวจริง
คะเนี่ย กลัวจริงเหรอเคยเจอเหรอ
แต่เนี่ยอันนี้อันนี้คนหลอก
ๆเคยเจอ
เคยเจอ
ใช่
เคยเจอที่ไหน
ตึง
เจอกรุงเทพนี่แหละ
กรุงเทพนี่แหละแต่ไม่ใช่ที่นี่ใช่ไหมแต่ว่ามันหลอกกันที่นี่เอาซะโห
ไม่ไม่ใช่
ไอ้ตึงตึง
ฟูหมดเลยอะ
เพราะว่าน้องหอมหนุ่มอะเคยเจอผีมาไงก็เลยกลัว
ใช่
อืม
หลอกกลัว
เคยเคยเจอตัวเป็นๆเลยเหรอ
เป็นๆเลยอ่ะ
เป็นๆเลยแต่ว่าไม่
เอ้ย
กุมารทองอ่ะ
ไม่เห็นดีอ่ะ
แสดงว่าเขามีเซนส์เนาะ
เออ
เออเราเรานี่ไม่รู้สึกรู้สาอะไรเลยอะ
ใช่
ใช่
เข้ามาแล้วแบบแต่ก่อนกลางคืนนี่เนี้ยกลางวันนี้เป็นสักหน่อย
เอออะไรอะไรนะ
อ๋อ
นะ
อย่างเงี้ยเหรอ
พูดหลอกผีกันไม่หลอกตอนกลางวันมา
เนี่ยพี่เขยอ่ะตอนไปแปรงฟันนะพี่เขยบอกว่าอู้อยู่ตรงนั้นอู้อยู่ตรงนี้
มาพูดคุยกันตอนกลางคืนเนี่ย <laughs> ไม่ตกใจเลยใช่ไหม
โอ้ยก็เลยกลัวเวลารับตาตื่นมือตาแล้วกูง่ายอ่ะ
เออ
โอ้ย
อ๋อ
หลอนตัวกับไตให้เรา
อ่ะ
นั่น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 เต็มโต๊ะพร้อมหรือยังเราจะไปเที่ยวอยุธยา
อ่ะ พร้อมแล้วค่ะ ล่ะพร้อมจะหลับแล้วค่ะ
พร้อมจะหลับแล้ว <laughs> ไม่เห็นแล้วทั้งนั้น
พร้อมจะหลับแล้วค่ะ
อา
ตื่นสายกันทุกคนอะวัน่เนี้ยแปดโมงเก้าโมงอ่ะกว่าจะตื่น นอนดึกกันนะ
อืม ใช่
เมื่อคืนกลัวผีกันอ่ะ
ใช่กลัวผีไงตอนแรกจะนอนอันละเตียงอันละเตียงเอาไปเอามาย้ายมาเอาสี่เตียงพอ
เราน่าจะแกล้งเขาเนาะตอนกลางคืนอ่ะเนาะ
จะได้แบบอยู่ติดติดกัน
เราแกล้งกันสองคนเนี่ย
แม่แต่ก็
<laughs> เมื่อวานนี้เอาเอามือถือตกเนี่ยคิดว่าเป็นอะไรวิ่งเลยอ่ะอยากให้เห็น
นอน
เออเราเราแกล้งน้องหนุ่มคืนนี้เนาะเราอยู่ใต้เตียงแล้วก็เอาผมลงอย่างเงี้ย
ตอนที่นั่นอ่ะ
เอาลง ใจเสที่หย่องมัน
<laughs> ใจเสียอย่าง บ้าเลยใช่ไหม
นอนนอนคนเดียวคนละห้องก็ไม่กลัวนะแต่ว่ามานอนรวมกันแต่ว่า
เออกลัวแล้ว
ใช่
กลับกลัวผีนะแปลกนะเนี่ย
ใช
เออ
่
ไม่
ตอนตอนที่ไปเที่ยวเออหลายๆที่อะน้องนอนคนเดียวยังได้อะ
ความรู้สึกมันเหนียวไม่รู้ว่าห้องกว้างเกินไปหรือเปล่าเนาะ
บ้านก็ติดกันหมดเลยเนี่ย
ถ้ามันไม่มีใครมาพูดมันก็ไม่มีอะไรที่น่ากลัวแต่พี่เขาเริ่มก่อนเงี้ยหอมหนุ่มเริ่มเนี่ยหอมหนุ่มเริ่มก่อน
ได้ เริ่มก่อน
ไม่ใช่ไม่ใช่
เดี๋ยวพี่พี่นนท์ก็ตามไงตามน้ำอ่ะ
ไม่ใช่เริ่มก่อนก็บอกว่าเจอจริงก็เลยพูดให้ฟังอย่างเงี้ยแล้วก็ไปแปรงฟันแล้วก็พี่เขยก็บอกว่า
แบบนี้ก็ว่าอยู่สิ
มาแล้วมาแล้วเนี่ยรู้สึกยังไงเนี่ย
<laughs> เลยหลอนไม่หมดเลยอันที่จริงอ่ะบ้านเขาก็เอ่อทำใหม่ๆเองอ่ะ ทำใหม่ๆมันไม่น่ามีอะไร
อืม
อืมก็อ่าห้องพัก
อืม
<laughs> มันไม่น่ารีวิวตอนนี้เลยเลอะหมดเลยลบหมดเลยพี่ดู <laughs> เสื้อผ้าแต่ละคน
นี่แหละคนอยู่จริง คนอยู่จริงก็ต้องเลยอย่างเงี้ย
<laughs>
อยู่จริงทำจริง
ค่ะ เตียงเตียงนี้ไม่มีใครนอนเลยนะคะเมื่อวานเนี้ย ย้ายไปติดกันสี่สี่เตียงขยับเข้าติดกันหมด <laughs> นี่ก็คืออ่านอกระเบียงนะคะพี่โทนตอนกลางวันเนาะจะเห็นชัดกว่าอ่า ตอนกลางคืนนิดนึงเนาะแต่ว่าตอนที่มาก็คือน่าดูนะคะตอนน่าจะไปดูช่องพี่ใหม่แล้วก็หอมนมนะคะตอนที่มากลางคืนอ่ะเพราะว่าน้องหิ้วของหลายอย่างนะคะก็เลยแบบไม่ได้ถ่ายอะไรเยอะเนาะ เนอะห่วงกินด้วยนะคะเพราะว่าเอ่อข้าวไม่ได้ซื้อข้าวเนาะ แต่ตอนที่มานะคะพี่ทุกคนก็ คือมันก็แบบมีหมาเยอะแถวๆนี้เนาะเดินมาก็คือหมาเห่าบ้างหอนบ้างตกลงหอนหรือว่าเห่ากันแน่ก็ไม่แน่ใจนะคะเอาไปเอามามาถึงห้องก็คือแบบมันหลอกผีกันอย่างเงี้ยก็เลยแบบ น่ากลัวก็เลยกลัวๆไปหน่อยนะคะอ่าก็นี่เลยนะคะบรรยากาศที่อ่า
แต่ว่าก็อยาก
ที่พักของเรานะคะพี่ทุกคน ค่ะก็ตอนนี้นะคะก็อยู่ที่หมู่บ้านปรึกษาปรึกษาวิว อ่าประมาณนี้เนาะก็อ่าได้ คือแบบข้างๆเนาะเขาก็คือแบบจะทำบ้านเหมือนกันหมดหมดเลยเกือบหมดเลยนะคะคือกำแพงก็คือแบบเขามีแบบความระเบียบมากๆนะคะคืออย่างที่น้องบัวหองให้ดูเนาะว่าแบบแต่ละบ้านก็คือจะเหมือนกันแบบนี้ไปหมดแต่ก็จะแตกต่างบ้านนิดๆหน่อยๆนะคะ แต่ก็น่าอยู่ค่ะพี่ๆทุกคนเงียบดีไม่มีเสียงอะไรรบกวนเพราะว่าแถวนี้ก็เป็นซอยที่ไม่มีรถวิ่งเข้ามาตรงนี้เนาะ นี่นะคะคือสุดสุดแล้วอะ สุดกำแพงแล้วนะคะถ้าแบบ ไม่มีคนในซอยนี้เข้าๆออกก็จะเงียบๆนะคะก็สงบดีค่ะ โอเคตอนนี้เราก็เตรียมตัวจะไปเที่ยวแล้วนะคะพี่ทุกคนก็เดี๋ยวไปรอพี่ๆเขาข้างล่างนะคะ คือเดี๋ยวจะให้ดูอ่าบรรยากาศที่ อ่าห้อง บ้านบ้านมันเหมือนกันอะ แบบเป็นหมู่บ้านจัดสรรเหรอ แบบนั้นเองนะคะที่เราพักเนี่ยเนาะ ก็ตอนนี้เดี๋ยวเราออกไปข้างนอกก่อนนะคะ ออกไปข้างนอกก่อนรอพี่ๆเขาเนาะเพราะว่าคลิปนี้ก็ยังไม่ยาวนะคะ คือแบบถ่ายแบบสั้นๆ ให้พี่ๆทุกท่านได้ชมกันเนาะว่าเราพักที่ไหนนะคะหมู่บ้านจัดสรรนะคะ นี่เลย แต่ซอยอะไรนี่ไม่ไม่มีใครรู้เลยจำไม่ค่อยได้แล้วนะคะมาถูกแต่ว่าลืมลืมชื่อกันมาถามใครก็ไม่มีใครรู้เลยนะคะตอนนี้ อ่าก็จะประมาณนี้นะคะ นี่นะคะตอนนี้รถก็มาแล้วนะคะคือเป็นหมู่บ้านแบบนี้คือแบบสวยๆงามๆเลยนะคะ อย่างที่เห็นนี่เลยเราก็มาเช่าอยู่แค่ห้องเดียวนะคะไม่ได้แบบเช่าทั้งหลังเลยเนาะ นี่นะคะรถแก๊ปที่เขาก็มารับเราแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันแล้วค่ะรอเพื่อนๆลงจากห้องก่อน ยังไม่มาอีก นี่มันจะมีอันนี้ด้วยนะคะทุกคนที่นั่งเนาะถ้าแบบมีอะไรมานั่งอ่ะมันนั่งได้ใช่ไหม ไม่ขาดเนาะ นี่นะคะ เอา รถแก๊ปมาแต่ว่า ยังไม่ลงมารับเหรอ เอาแล้วพี่เขาจะไปไหน รถมาแล้วนี่ เอ้า อ๋อ อ๋อเขาแบบถอยหลังคิดว่าจะกลับแล้วเดี๋ยวต้องเรียกใหม่อีกนะคะก็เลยงง <laughs> โอเค ก็เดี๋ยวเรามานั่งอันนี้ดูก่อนนิดนึงนะคะพี่ๆเขากำลังลงมาพอดี มาแล้วมาแล้ว โอเคพี่ๆเขายังไม่ลงมาไม่รู้ว่าเป็นรถคันนี้หรือเปล่าเขารับเราแล้วนะคะ ขอนั่งดูก่อน มันนั่งสบายไหมอุ้ย อ่ามันนั่งได้จริงด้วยนะคะพี่โอ้ บรรยากาศออกจะดีแต่เมื่อวานนี่มันหลอกผีกันใหญ่ คนหนึ่งเริ่มคนก็ตามอย่างเงี้ย <laughs> ค่ะก็อ่าสำหรับคลิปนี้นะคะน้องหมองก็ขอลาพี่ๆไปแค่นี้ก่อนนะคะเพราะว่าอ่า เราจะไปเที่ยวต่อที่อื่นนะคะไปอยุธยากันเนาะคือน้องบัวหองยังไม่ได้ถ่ายคลิปรีวิวอ่าที่ห้องโรงแรมเนาะเพราะว่าพี่ๆเขาถ่ายเมื่อวานแล้วนะคะก็เลยวิวอ่าวิวกลางคืนมันมองอะไรไม่ค่อยเห็นเนาะ ก็เลยมาถ่ายตอนกลางวันแบบนี้ให้พี่ๆทุกท่านได้ดูกันนะคะตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงเที่ยงแล้วนะคะ เที่ยงเที่ยงแล้วแต่ ยังไม่ได้ไปเที่ยวที่ไหนรถก็เพิ่งมารับนะคะ ก็เอาทำไมพี่ๆเราทำไม ไม่ลงมาสักทีอ๋อมาแล้วมาแล้วโอเค พวกเราก็เตรียมตัวเที่ยวก่อนนะคะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกระดิ่งให้น้องบัวหองด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปนะคะสวัสดีค่ะ